สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ให้สูงอตาลันต้านะครับสองลูกครึ่งครบสามนะครับ ก็จบที่ สองสาม นะครับ เราก็จะกินเต็มไปนะครับเมื่อวานนะครับ สเต็ปเราก็ไม่แตกนะครับ คู่พรีเมียร์ลีกของเราก็จบแค่ สองศูนย์ นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะพาไปวิเคราะห์บอลนะครับ เป็นบอลบุนเดสลีก้าสองนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างฮันซ่านะครับ พบเบเมนนะครับ ก็คู่นี้นะครับเป็นบอลราคาสูงค่อนข้าง มั่นใจนะครับ เพราะว่าดูจากหลายคู่นะครับ คู่นี้ผมน่าจะมั่นใจที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าทำไมถึงมั่นใจนะครับ สถิติของเจ้าบ้านนะครับฮันซ่าแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ ชนะ หก เสมอ หก แพ้ เก้า นะครับ ได้ ยี่สิบห้า เสียถึง สามสิบสาม ลูกนะครับ มี ยี่สิบสี่ แต้ม อยู่อันดับ สิบสอง นะครับ ส่วนวันเดอร์เบเมนนะครับ ก็อยู่อันดับ สาม นะครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ ห้า นะครับ ได้ถึง สี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ เสีย ยี่สิบเก้า นะครับ มี สามสิบแปด แต้มนะครับ สถิติที่พบกันนะครับ ก็เป็นบอลสูงนะครับ จาก ห้า นัดนะครับ ก็เป็นบอลสูงถึง สี่ นัดนะครับ ก็คือมี สาม ลูกขึ้น สี่ นัดนะครับ มีนัดหนึ่งที่กระชับมิตรนะครับ ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เราจะไปดูสถิติของเจ้าบ้านนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ก็ชนะดินาโม เดสเดนนะครับ หนึ่งสี่ นะครับ ก็เป็นบอลสูงนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ก็คือเขายิงได้แทบทุกนัดนะครับ มีนัดนี้นะครับ ก็จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็มีเพียงนัดเดียวนะครับ ที่เขายิงไม่ได้นะครับ ส่วนเบนเมนนะครับ เป็นบอลสูงนะครับ จาก ห้า นัดนะครับ ก็เป็นบอลสูงทั้ง ห้า นัดนะครับ ก็คือ สาม ลูกขึ้นตลอดนะครับ เบนเมนนะครับ ชนะ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะ สี่สาม นะครับ ชนะ สามศูนย์ นะครับ แถมเบเมนนะครับ ตอนนี้ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้คู่เต็งของผมให้สูงเบนเมนนะครับ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันสองนะครับ สเต็ปสองเป็น เอ็กเซลซิเออร์ นะครับ สูงสามนะครับ เป็นบอลฮอลแลนด์นะครับ สเต็ปสามเป็นปอร์โต้นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นบอลโปรตุเกสนะครับ ก็คู่นี้เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ถือว่าเป็นจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะครับ ถ้าลูกแรกเปิดมาไวก็คือต้องการแต้มทั้งคู่นะครับ เพื่อลดช่องว่างนะครับ ผมเลยเลือกคู่ปอร์โต้สูงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ